วันนี้จะมาให้ดูนะครับ วิธีการเช็คนะครับ คร่าวๆนะครับ ความละเอียดหนาแน่นนะครับของหินโป่งนะครับ อ่านี่นะครับ หินโป่งสองตัวนี้นะครับ ถ้าดูดูไปก็เนื้อจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็นหินโป่งขาวอมเขียวนะครับหรือว่าออกเทาๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำหยดลงไปนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคนะครับ เห็นไหมครับ ระหว่างสองก้อนนี้นะครับ มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เดี๋ยวดูสักพักนะครับ ด้านขวานะครับ เดี๋ยวจะว่าน้ำน้ำเยอะกว่ากันนะ ให้ดูให้มันพอๆกันนะครับ ให้มันวงเท่าๆกัน ครับ เดี๋ยวมาดูการดูดซึมของน้ำนะครับเดี๋ยวเติมเติมมันเท่าๆกันก่อนนะ ใส่เข้าไปอีกสองหยดนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับจะมาให้ดูนะครับว่า สองก้อนนี้นะครับ ตัวไหนนะครับ ดูดซึมน้ำไปได้ไวกว่านะครับ ถ้าไวกว่าก็ เดาไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ามันเป็นหินโป่งที่ที่หยาบกว่านะครับ ความหนาแน่น น้อยกว่าอีกก้อนนะครับ อันนี้ก็สามารถเปรียบเทียบได้ในระหว่างสองก้อนนะครับ และทีนี้ถ้าเกิดเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับตัวไหนอีก เราก็เอาก้อนที่ชนะนะครับ เอาไปเอาไปชนกับอีกก้อนหนึ่งนะครับ ถ้าเราเรียงกันหมดมันจะดูยากนะครับ ถ้าใครมีเวลาว่างทำก็ประมาณ ลองสักห้ารอบนะครับ ครับ ถ้าใครมีสลิงยิ่งดีนะครับ สลิง มันจะได้วัดกันเป็นซีซีไปเลยนะครับ แล้วจับเวลาตั้งกล้องนะครับ อันนี้คร่าวๆดูก่อน เห็นไหมครับ มันเป็นโป่งที่มี ความละเอียด พอสมควรนะครับ ถ้าเป็นโป่งเนื้ออ่อนนี่ ถ้าหยดแบบนี้นี่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโป่งเนื้ออ่อนมาให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นโป่งเนื้ออ่อนนะครับ คาดว่าอาจจะอ่อนอ่อนที่สุดครับของของโป่งเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาหยอดให้ดูนะครับ ปุ๊บปุ๊บ สองก้อนนี้ก็ยัง แข่งขันกันอยู่นะครับ นะครับแทบจะ แทบจะดูไม่ต่างกันนะครับ เพราะมันมาจากแหล่งเดียวกันนะครับ นะครับ คือแทบจะสูสีกันเลยนะครับ การดูดซึมของน้ำแทบ แทบจะไม่ ไม่ดูดกันเลยนะครับ ไม่ซึมลงไปเลย ก็แสดงว่ามันก็มีความละเอียดพอตัวนะครับ จากที่ดูนี่ไม่ไม่น่าจะต่ำสองพันครับ ตัวนี้นะครับสองพันกิตนี่น่าจะสบาย ครับโป่งเขียว หรือว่าโป่งขาวอมเทาก็ได้นะครับ แต่ว่าออกเขียวๆนะครับ บางคนจะถามว่าทำไมมันเขาเรียกว่าเขียวมันมันไม่ได้เขียวปิดนะครับ มันเขียวแบบ อ่อนๆเหมือนสีครีมนะเหมือนสังขยานะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่านะครับมาให้ดูความแตกต่างเลย อันนี้โป่งหยาบนะครับเนี่ยโป่งหยาบ อันนี้หยอดไปก่อนยังไม่ลงนะครับเนี่ยหยอดไปก่อนยังไม่ลงนะครับ อันนี้หยอดทีหลังนะครับหยอดทีหลังวูบไปเลยนะครับเห็นไหมครับ วาบนะครับ ค่อยๆเหือดแห้งไปนะครับ อันนี้คือการเช็ค ความละเอียดนะครับความ อมน้ำความหนาแน่นนะครับของหินโป่งนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ แบบคร่าวๆเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ น้ำเหือดแห้งไปแล้วนะครับ น้ำเหือดแห้งไปแล้วนะครับ ทั้งๆที่เราหยอด ทีหลังกว่า นะครับสองก้อนนี้นะครับ เกือบสี่นาทีนะครับสองก้อนเนี่ย ไปกับสี่นาทีนะครับอันนี้แป๊บเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับแห้งไปแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้คือโป่งหยาบนะครับโป่งหยาบ เหลือแต่รอยก็คือรอยชื้นๆนะครับ แต่น้ำด้านบนไม่มีละนะครับด้านล่างไม่มีละ เห็นไหมครับ ส่วนด้านบนก็อีกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวมันก็แห้งหมดแล้วนะครับ ค่อยๆหายไปหายไปนะครับนี่คือจากที่ผมคุกคีกับหินโป่งนี่ตัวนี้น่าจะเป็นหินโป่งที่ หยาบที่สุดเท่าเท่าที่เจอแล้วนะครับตัวนี้ ที่เขาใช้เอาไปทำนากุระนะครับหินถูหน้าหิน เรียกโคลนนะครับอะไรก็ว่าไปนะครับตัวนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวส่วนนะครับ สองก้อนนี้นะครับที่มาจากแหล่งเดียวกันนะครับ นะครับ มันก็ยังชิงชัยกันอยู่นะครับเห็นไหมครับ แทบไม่ลงนะครับ อันนี้ก็แทบไม่ลงเหมือนกันนะครับ นะครับบางๆลงกันเห็นไหมครับ มันยังไม่ลงเลยนะครับความหนาแน่นก็ ถือว่า โอเคเลยนะครับสำหรับสองก้อนนี้นะครับสมมติว่าก้อนนี้ประมาณตัวหยาบนี่ประมาณสักเจ็ดแปดร้อยนะครับไม่น่าจะเกิน หนึ่งพัน กิตสมมุตินะครับ ตัวนี้ก็เล่นไปประมาณ สองพัน นะครับ นะครับ อาจจะอาจจะ สองพัน กว่าก็ก็ว่าไปนะครับตามความละเอียดของมันนะครับ อ่ะนี่ครับเห็นไหมครับ ไปแล้วนะครับ อ่ะผมจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อีกด้านหนึ่งอันนี้ยังชิงชัยกันอยู่นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกความละเอียดไม่ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพัน นะครับ หยอดลงไปอีกนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะโอเคนะครับ อ่าเนี่ยสองหยดนะครับ นะครับ ส่วนด้านบน นะครับ จะเรียกโป่งขาวอมเขียวนะครับหรือว่า โป่งขาวอมเทาออกเขียวมันก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าดูล้วนๆมันจะออกไปทางสีขาวอมเขียวนะครับตัวนี้ เนื้อแน่น แต่ก็ยังไม่ใช่ถือว่าเป็นหินโป่งที่แกร่งที่สุดละเอียดที่สุดนะครับมันจะมีแกร่งกว่านี้อีกนะครับ นะครับอันนี้ยังถือว่าแข็งกลางๆอยู่นะครับ ถือว่าเป็นโป่งเนื้อดีนะตัวนี้ ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ วาบเลยนะครับ ค่อยๆดูด คือ อ่า มันดูง่ายๆนะครับ ถ้าว่าก้อนไหนล่ะ ถ้าเราเอาน้ำหยดลงไปเนี่ย หรือว่าเอาจุ่มลงไปในน้ำเนี่ย ถ้าหินโป่งก้อนไหนที่มันมีความหนาแน่น หรือว่าการเขาเรียกว่าดูดซับน้ำที่เร็วเร็วกว่าเนี่ย มันก็จะหยาบกว่านะครับ ส่วนก้อนไหนที่มันไม่ค่อยดูดซึมน้ำนะครับ หรือว่าแบบนี้นะครับ มันก็จะมีความหนาแน่นที่ เยอะกว่า แกร่ง แกร่งกว่า ละเอียดกว่านะครับ ถ้าเทียบกันได้ก็คือก้อนนี้ ก้อนนี้หยาบสุดนะครับ นะครับ ถ้าเรามาเปรียบเทียบชนกันนะครับ ก้อนนี้ก็หยาบนะครับ หยาบแล้วก็มาดูสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ ถ้าจากที่ดูนี้ ก็นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สูสีนะครับ มันจะดูยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราใช้เวลานี่มันต้องวัดกันเป็น ตั้งกล้องนะครับ ตั้งกล้องดูแล้วก็ใช้ เขาเรียกว่าสลิงนะครับ สลิงวัดซีซีกันเลย เช่น หยดตรงไปตรงนี้หนึ่งซีซี หนึ่งซีซีนะครับหนึ่งซีซี หนึ่งซีซี พร้อมกันทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มาจับเวลานะครับ อันนั้นเป๊ะนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็เอาไปลองทำดูนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ มันไม่มีเวลาว่างถึงขนาดนั้นนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ แนวทางให้ ให้เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะครับ เช็ค หินโป่งนะครับ เช็คความละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ ไปแล้วนะครับ ปาไปละถือนิดเดียวนะครับ หยาบสุดแน่นอน นะครับ หยาบสุดแน่นอน ตัวนี้ก็ยังชิงชัยกันอยู่นะครับ นะครับ ชิงชัยกันอยู่ นะครับ สูสีนะครับ สูสี สูสีกันมาก ยังไม่ลงนะครับ ยังไม่ลง จากในคลิปตอนนี้ถ่ายคลิปประมาณแปดนาทีกว่าแล้วนะครับ แปดนาทีกว่า มันยังนิ่งอยู่นะครับ สรุปนะครับ สองเนื้อนี้นะครับ มีความละเอียดที่ พอๆกันนะครับ นะครับ มีความละเอียดที่พอๆกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ เช็คความละเอียดนะครับ และความหนาแน่นการอมน้ำของหินสองก้อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะไปเช็คที่บ้านก็อย่างที่ผมบอกว่าให้หาหินโป่งสองก้อนนะครับ เอาสลิงนะครับ หนึ่งซีซีเท่ากันนะครับ หยดลงไปในเวลาพร้อมกันนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาตั้งกล้องดูเลยนะครับ อันนั้นถึงจะรู้แน่นอน แล้วก็จะทำประมาณอย่างต่ำก็ประมาณ สามรอบนะครับ ให้มันแข่งขันกันสามรอบ ถ้าให้ชัวร์ก็ห้ารอบเลยนะครับ หยดลงไปห้าครั้ง จับเวลาห้าครั้งนะครับ ถ้าก้อนไหนสามในสองก็แสดงว่าก้อนนั้นโอเคแล้วนะครับ นะครับ นะครับ ก็ตะปาไปสิบนาทีเกือบสิบนาทีละนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาให้ดูแนวทางการ เช็คหินโป่งนะครับเช็คความละเอียดเช็คความหนาแน่นการอมน้ำของหินโป่งนะครับก็ค่อยนี้ก่อนกันครับ เดี๋ยวรอบหน้ามีอะไรค่อยว่ากันใหม่นะครับ